สำหรับ Interval สาม และ Interval สี่ จะบอกว่าผ่านง่ายกว่า Interval สอง Extra แบบโคตรๆเลยนะครับ หลักใหญ่ใจความของ สอง ด่านนี้จะขึ้นอยู่กับ Tactical Awakening ซึ่งถ้าเกิดคุณอัพ status นะครับทั้งสายเนี่ยตลอดทั้งหมดเลยนะ ทุกอันเลยอะ status คุณจะเพียงพอที่จะผ่านอยู่แล้ว สำหรับ tactic ที่แนะนำให้เอามานะครับว่าจะมีตัวที่ทำให้เตาไฟล้าง stack shield ได้เพิ่มขึ้น ตัวที่ลดผลของ stack shield เพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Attack Defense เวลา shield มีตั้งแต่ สาม ขึ้นไป ซึ่งปกติจะลด Attack Defense สิบเปอร์เซ็นต์ต่อ stack และอีกอันหนึ่งที่เอามาใช้ใน Interval สี่ นะครับก็จะเป็นตัวนี้ ที่เมื่อคุณจัดการเจ้าตัว Union ที่ถือคบเพลิงได้นะครับ จะทำให้ status ทั้งหมดของศัตรูลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สาม turn ก็สำหรับ Interval สาม และ สี่ จะมี สอง โหมดก็คือ Free Mode ที่เอาตัวของฝ่ายเราลงไปได้ กับ Assist Mode ที่ต้องใช้ตัวที่มันบังคับมานะครับ ก็คือจะเป็นฝ่าย Union Interval สาม จะเป็นการสู้กับกองกำลังหมา ทั้งหมดนี้นะครับ ซึ่งจะมีซิโมนาเป็นนำทีม แล้วก็มีตัวหอก ตัวดาบเลเปีย แล้วก็ตัวดาบโล่ อันดับแรกให้เจ้าซิโมนานะครับ การตัวที่เป็น Ice Mage Armor ก่อน เพื่อเพิ่มการฟื้นฟู แล้วก็ Armor of Ice เนี่ยจะเป็นตัวโล่นะครับ ป้องกัน
気を引き締めろ。
ตัวดาบโล่หน้าที่หลักๆจะเป็นการกางโล่ตัวนี้นะครับ เพื่อปกป้องทีมในระยะสองช่อง ตัวดาบเลเปียหน้าที่หลักๆจะเป็นการโจมตีในวงกว้างนะครับ ซึ่งเป็นระยะค่อนข้างกว้างมากๆก็คือสามคูณสี่ช่อง ตำแหน่งแรกที่ใช้แล้วได้ผลนะครับ ก็คือมายืนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ยิงไปในตำแหน่งนี้นะ มันจะโดนทั้งหมาแล้วก็ถังระเบิด ทำให้สามตัวแรกนะครับ จัดการไปได้ไม่ยากก็จะเหลือตัวหนึ่งนะ ส่วนตัวหอกจะมี skill ผลักสอง skill นะครับ แล้วก็ skill buff attack ให้กับฝ่าย Union แล้วก็สร้างโล่ได้ด้วย ก็หลักๆตัวที่เราจะใช้ในการสู้รบนะครับจะเป็นเจ้าซิโมนาเป็นหลักนะ ก็ buff ให้กับเจ้าซิโมนา
借りておこう。
แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ยืนไปเลย แล้วหมาตัวนี้ก็จะตายจากไฟนะครับ
迷うな、行動だ。
สำหรับ wave สองให้เอาซิโมนาไปยืนตรงนี้ แล้วก็ใช้ท่าตัวนี้นะครับ จะเป็นท่าหมู่โดนซ้ำทั้งหมดสามตัว ซึ่งจากการ buff โจมตีมานะครับ
簡単だ。
ก็จะทีเดียวตายหมด แล้วก็จะได้กองหนุนเพิ่มเติมสองตัว เป็นตัวถือคบเพลิง แล้วก็ตัว heal นะครับ ตัวดาบโล่ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ มายืนเฉยๆ ตัวคบเพลิงมีหน้าที่สองอย่างนะครับ ก็คือ heal แล้วก็ล้าง stack shield เพื่อไม่ให้ status เราลดต่ำเกินไป ก็ไปยืนใกล้ๆซิโมนาได้เลยนะครับ อีก skill หนึ่งก็จะเป็น skill ปาระเบิดนะ เดี๋ยวรอให้พวกหมามันมารวมเป็นก้อนก่อนนะครับ ค่อยใช้ ก็ standby ไว้ ตัวเลเปียก็ถอยมาก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเข้าไปบู หลักๆแล้วพยายามยืนใกล้เตาไฟไว้ก็ดีนะครับ เพื่อล้าง stack shield ไม่งั้นถ้าเกิด shield มันเยอะๆเนี่ย status เราจะน้อยลงมากๆนะครับทำให้สู้ไม่ไหว ตัวนี้ก็ตามตำแหน่งนะครับ เป็นตัว heal ที่สามารถโจมตีได้ด้วย ก็มา standby ไว้นะครับ เดี๋ยวตัวไหนเลือดลดก็ค่อยไป heal
迷うな、行動だ。
เราซิโมน่าก็ถอยมาก่อนนะครับ ให้หมาทางซ้ายมารวมเป็นก้อนก่อน
待っていよ。
เขาจัดการด้วยถังระเบิด เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็ถอยมา เอาตัวถูกคบเพลิงนะครับ มา heal ให้กับซิโมน่าแล้วก็ล้าง stack shield
借りておこう。
แล้วก็ standby เลเปียสะสมพลังงานอีก turn นึงนะครับ เดี๋ยวเธอน่าจะได้ใช้ท่าหมู่ ตัวหอก็ standby ไว้นะครับ แล้วก็ให้ตัวโล่มันคอย cover ให้เพื่อนอยู่แล้ว พอหมาเข้ามาใกล้ๆเป็นกองๆนะครับ ก็เนี่ยถึงตาใครก็ใช้ skill โจมตีได้เลยนะครับ ตัวพาร์ทเนี่ยเป็นทั้งโจมตีระยะไกลแล้วก็ระเบิดถังได้ด้วย แล้วก็ heal ได้
迷うな、行動だ。
ทีนี้สองตัวที่ต้องระวังนะครับ จะมีหัวหน้าหมาสีขาว ซึ่งมาทำให้ลูกน้องนะครับที่เป็นหมาป่ารอบๆตัวมันเก่งขึ้น กับหัวหน้าหมาป่าสีดำนะครับ Black Wolf King ตัวนี้เหมือนกันเลย ให้เอาซิโมน่านะครับมารับมือตัวที่เป็นบอสหมาป่านะ
やっ。
แล้วก็ตัวโล่อีกตัวนะครับไปรับฝั่งซ้าย แล้วก็เปิด barrier นะครับมาไว้ cover ทีม สำหรับตัวถือคบเพลิงมีความสามารถอีกอย่างก็คือการปาระเบิดนะครับ เป็นวงกว้าง ก็คุณไม่ต้องเดินตามที่ผมเดินเป๊ะๆก็ได้นะครับ ก็คือเนี่ยคุณแค่รักษารูปแบบทีมอะไม่ให้มีตัวไหนตายนะครับ ให้มีครอบคลุมทั้งตัวแท้งตัว heal ล้อมรอบนะครับ แล้วก็ตัวทำ damage หมู่ ในอย่างรูปแบบตอนนี้นะครับ ก็ต้องจัดการตัวที่อยู่ใกล้ๆก่อน ตัวไหนจะตายก็ตัวไปบล็อกหน้าไว้ก่อนนะครับ กันพลาด พยายามให้มีตัวตายน้อยที่สุดนะ ย้ำอีกครั้งนะครับว่าด่านนี้ใช้ค่า status pure ๆเลยนะ
どっかへ酒。
สำหรับการ heal หลักๆของตัวนี้นะครับ จะต้องโจมตีด้วย เพราะฉะนั้นก็มีศัตรูอยู่ในระยะด้วยนะครับถึงจะ heal ได้
迷うな、行動だ。
ถ้าจังหวะไหนศัตรูล้อมรอบเยอะก็ใช้พวกท่าหมู่เป็นหลักก่อนนะครับ
もらった。
พยายามเก็บพวกหมาเล็กหมาน้อยให้หมดก่อนนะ เพราะมันจะเก่ง มันจะเก่งแต่เท่าที่ตัวที่บอสสองตัวยังอยู่นะครับ หมาขาวหมาดำเนี่ย ตัวคบเพลิงก็คอยฮิวให้ตัวที่เลือดลดนะครับ แล้วก็ล้าง stack shield
借りておこう。
อันนี้ก็กำจัดลูกหมาตัวเล็กไปก่อนนะครับ แต่ว่าจะมีพ่อหมามาคอยมันคอยสลับมา cover นะต้องระวังด้วย อันนี้ก็โจมตีปกติก็ได้นะ ง่ายๆ
どっかへ。酒。借りておこう。そろそろ本気で勝ちに行こうか。
ในจังหวะนี้ศัตรูเริ่มลดลงแล้วนะครับก็กางโล่น้ำแข็งให้เพื่อนๆหน่อยก็ได้
気を引き締めろ。
แล้วก็โจมตีพวกลูกน้องไปนะครับเอาให้หมดก่อน เหลือแค่บอสหมาขาวกับหมาดำเอาไว้นะครับสองตัว ไอ้ตัวถือคบเพลิงค่อนข้างสำคัญนะครับเอามาโจมตีตรงนี้จะได้ไม่โดนหมาสองตัวลุมนะ แล้วก็เอาเรเปียมาโจมตีหมาเล็ก ได้หมาใหญ่หมาใหญ่ก็จะเข้ามา cover อยู่ อ่าใช้โควต้าสลับจิตไปแล้วนะครับก็โจมตีใส่หมาเล็ก นะก็ยังขยับมากันอยู่ แสดงว่าหลักๆแล้วก็คือพยายามไม่ให้ตัวบอสหมาสองตัวนะอยู่ใกล้ๆกับลูกมันนั่นแหละ อันนี้ก็โจมตีใส่หมาเล็กนะครับแล้วก็ฮิว
迷うな、行動だ。
นะก็หมดแล้วเหลือแค่หมาขาวก็ลุมๆไปเดี๋ยวก็ตายนะครับ auto ไปแล้วแล้วกันตอนจบไม่มีอะไรละ สำหรับ Interval สามจะไม่มี Extra Condition นะครับ ส่วน Interval สี่ แบบ Assist ก็จะเป็นการสู้กับ เทดอนกับตัวกอเรียนะสองตัวพร้อมกัน
迷うな、行動だ。
ดังนั้นไข่จะต้องจัดการเทดอนกับตัวกอเรียนะครับให้ติด stun ก็คือเลือดหมดอะมันจะติด stun นะครับแต่ว่าต้องให้พร้อมๆกันนะ ส่วน Extra Condition นะครับก็คือให้เราจัดการตัวที่เป็นถือคบเพลิงตัวนี้แค่ตัวเดียวเนื่องจากเราตัวที่เป็น tactic ลด status ของศัตรูมาใช่ไหม ถ้าเกิดเรายิ่งฆ่ามาซ้ำๆอ่ะพอมันฆ่าเสร็จมันจะตายแล้วมันก็จะเกิดถ้าเกิดเราฆ่าซ้ำๆจริงๆแล้วทำให้ศัตรูกระจอกลงเรื่อยๆนะ แต่เงื่อนไขผ่าน Extra Condition ก็คือให้จัดการตัวที่ถือคบเพลิงแค่ครั้งเดียวพอนะครับ สำหรับตาแรกก็ให้เจ้าตัวซิโมนานะครับแจกโล่ให้กับสองตัวขวาก่อน
気を引き締めろ。
ส่วนตัวที่เป็น mage น้ำแข็งนะครับให้วางเตาไฟปิดช่องตรงนี้เอาไว้นะครับเพราะว่ามันถ้าเกิดเดินไปเหยียบมันจะเจ็บตัวนะครับรู้สึกว่าจะเป็นหนามใช่ไหม ก็ปิดไว้สองช่องนะครับ นี่โจมตีตัวที่เป็นในเตาไฟเพื่อโจมตีก็ได้นะแต่ว่าไม่จำเป็นหรอกเพราะว่าศัตรูค่อนข้างกระจอกมากนะครับ ก็เข้าไปโจมตีแบบตรงๆได้เลย ตาแรกของตัวเลเปียนะครับก็จะคล้ายๆกันก็คือโจมตีหมู่นะครับให้ถึงตัวเทดอนนะ ตัวตัวนี้จะทำหน้าที่เป็นตัว heal ของตานี้นะครับก็คือเป็นทั้งแทงแล้วก็เป็นตัวโจมตีเพื่อ heal ได้ ก็ไว้กลางๆนะครับเผื่อมีใครเจ็บตัว ตัวที่โจมตีแรงสุดก็จะเป็นตัวหน้าไม้นะครับในยิงทีเดียวตายได้เลย
借りておこう。迷うな、行動だ。
ส่วนซิมาน่าค่อนข้างเก่งมากอยู่แล้วนะครับก็คือโจมตีใครไปก็ได้ หน้าที่ของ mage ก็มีหน้าที่ไว้กลางตัวที่เป็นเตาไฟเนี่ยจะไว้โจมตีก็ได้หรือว่าจะไว้ล้าง stack shield ก็ได้นะครับ ได้หมด อย่างตอนนี้นะครับก็มาโจมตีตัวเตาไฟ วันนี้ก็โจมตีเสาของกอเรีย นี่ก็จะเริ่มลดเลือดตัวบอสแล้วนะครับก็ค่อยๆต่อไปเรื่อยๆแล้วค่อยเก็บตอนจบทีเดียว ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครเลื่อนลดนะครับก็ทำลายธงของกอเรียทิ้งก่อน
借りておこう。
ตัวธนูก็ค่อยๆเก็บไปทีละตัวนะครับ น่าจะบอกว่าศัตรูกระจอกมากๆนะโจมตีเราแทบไม่เข้าเลย
迷うな、行動だ。
เอาซิวาน่าไปเก็บตัวที่เป็นคบเพลิงนะครับทำให้ status ศัตรูลดลง ก็จะยิ่งกระจอกลงไปอีก
もらった。
แล้วมันก็จะเกิดใหม่นะครับซึ่งเงื่อนไขในการ extra ก็อย่างที่บอกก็แหละก็คือจัดการแค่ตัวเดียวพอนะครับตัวที่สองก็ปล่อยมันไว้อย่างนั้นแหละ อ่ะเหลือตอนสุดท้ายนะครับก็วางเอาไว้เพื่อ เอาไว้ล้าง stack shield นะครับก็คือถ้าเกิด stack shield มันสูงเกินไปเราก็จะกระจอกลงเหมือนกันนะครับเพราะงั้นก็ระวังในส่วนนี้ด้วย พยายามยืนใกล้เตาไฟไว้นะครับก็จะมีเตาสองเตาเสมอนะ วันนี้ก็ช่วยโจมตีตัวเทดอนไป ถอนเลือดไปนะครับ สำหรับคราวนี้เจ้าตัวที่เป็นตัวแทงนะครับก็ buff ให้กับตัวธนูก็ได้เพราะว่ามันโจมตีแรงสุด เดี๋ยวตัวพานะครับไปช่วยฝั่งนู้นหน่อย เพราะว่าฝั่งนู้นน่าจะลำบากกว่า นักธนูก็มายิงกอเรีย แล้วก็อยู่ให้ในระยะเตาไฟนะครับตามที่บอก
迷うな、行動だ。
อาจจะกอเรียย้ายที่นะครับงั้นเราก็ย้ายตาม ตัวเมดมาใช้ skill หมูได้นะครับ ก็ให้โดนทั้งสองตัวก็ได้ แล้วกางโล่ให้กับตัวที่อยู่ในระยะของเราได้ เอาตัวนี้มาเก็บตัวโล่ซะหน่อย ให้ตัวนี้จะตายแล้วโจมตีสักหน่อยแล้วกัน แล้วก็ตายไป ตอนนี้อย่าเพิ่งตีกอเรียนะครับ ต้องตีเจ้าเทดอนให้มันเลื่อนลงลงอีกนิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยวจะเสียเวลานะครับ
借りておこう。
ตัวนี้จะไปโจมตีเทดอน แต่ว่าไม่ถึง standby ไปก่อน
迷うな、行動だ。
เอาซิโมน่ามาโจมตีเทดอน อ่าแล้วก็ mage น้ำแข็งนะครับ โจมตีหมู่ ตอนนี้โจมตีใครไม่ได้ก็วางไว้ อ่าตอนนี้โจมตีเทดอนได้นะครับ ก็โจมตี อ่ะแล้วก็มีตัวมาสลับที่
借りておこう。
เอานักธนูนะครับมาโจมตีเทดอน ไม่เป็นไรมีตัวมารับแทนก็เก็บไปซะ
迷うな、行動だ。
หลักๆแล้วนะครับเหลือพยายามเหลือทีมฝั่งเราไว้ให้เยอะๆหน่อยนะ เพราะว่าต้องเก็บสองตัวพร้อมกันนี่แหละ อันนี้ก็เก็บเทดอนก่อน เทดอนก็จะมึนไปนะครับ แล้วก็มาเก็บกอเรีย เรียบร้อยนะครับจบ สำหรับ interval สาม สี่ ก็จะมี Extra Condition แค่ interval สี่ เท่านั้นนะครับ ทั้งหมดสำหรับ interval หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ประมาณนี้ แล้วพบกันอีกทีก็จะเป็น interval ห้า ในอีกหนึ่งวัน สำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ